สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ดอกดินได้จาวปลวกมานะครับ นี่นะครับ จาวปลวกขุดมาใหม่ๆ จะมาทำจุลินทรีย์แบบแห้งนะครับ ส่วนผสมก็มีข้าวสาร ข้าวปายนะครับ บ่ได้ใส่ข้าวสารเต็มเม็ดนะครับ สามส่วน จาวปลวกส่วนหนึ่ง แล้วก็ลำอ่อนส่วนหนึ่งนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จาวปลวก ลำอ่อน ข้าวสาร แล้วก็เติมความชื้นโดยการใส่น้ำลดลงไปนะครับ น้ำนี่ก็จะเป็นน้ำดื่มนะครับ จะดีที่สุดนะครับ ซึ่งบ่มีคลอรีน ก็จะเฮ็ดให้จุลินทรีย์ของเฮาขยายตัวได้ดีนะครับ คลุกเคล้าขยำนะครับ ให้ความชื้นจับกับเม็ดข้าว หรือว่าจาวปลวก ไปเรื่อยๆ ซะก่อนนะครับ เฮาจะเฮ็ดแบบแห้งเพื่อจะเก็บไว้ใช้นานๆ นะครับ ทำเป็นจุลินทรีย์ผงแบบแห้งนะครับ จุลินทรีย์จาวปลวกแบบแห้ง ข้าวก็เป็นข้าวปาย สิเป็นข้าวเจ้าผสมข้าวเหนียวก็ได้นะครับ เพื่อให้ได้จุลินทรีย์มาแล้ว เฮาก็จะมาตำหรือว่าปั่น ถ้าท่านมีเครื่องปั่นเครื่องบด หมักได้ที่แล้วนะครับ ก็จั่งค่อยเอามาน็อก น็อกพอแห้งแล้วก็เอามาบดนะครับ บรรจุซองขายก็ได้นะครับ หรือว่าเฮาบ่ต้องการขาย เฮาต้องการใช้เองนะครับ เฮาก็เอาจั่งซี้แหละครับ นี่นะครับ จั่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรชาวสวนก็สามารถที่จะทำได้กันทุกท่าน ความชื้นเฮาก็เติมไปเรื่อยๆ นะครับ บ่ให้แฉะเด้อเพื่อนๆ นะครับ ให้มีความชื้นพอประมาณ 60 เปอร์เซ็นต์ ผมจะทำสองวิธีนะครับ แบบน้ำแล้วก็แบบแห้ง นะครับ ยังบ่ทันได้นะครับ เฮากำให้แน่นๆ แล้วก็โยนจักสองสามครั้งนะครับ ถ้าบ่แตกก็แปลว่าความชื้นได้ เฮาก็สามารถนะครับ เพิ่มเติม ถ้าว่าน้อย สามารถเพิ่มเติมได้นะครับ ด้วยการบี้ บี้ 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 บี้นะครับ จาวปลวก ขยำให้เข้ากันนะครับ กับส่วนผสมที่เฮาเตรียมไว้ เติมน้ำแล้วก็คลุกเคล้าไปเรื่อยๆ จนว่าเข้ากันดี ใส่ผ้าแหล่ผ้าเขียวนะครับ บ่มหมักไว้ ถ้าอากาศเย็น ความร้อนอุณหภูมิบ่หลาย ก็จะนานเป็นจักหน่อยนะครับ อากาศหนาวๆ เพิ่นบ่มักนะครับ <laughs> เดินเชื้อบ่ค่อยดี เชื้อเดินบ่ค่อยดี เนี่ย ถ้าอากาศร้อนๆ อบอ้าว 30 องศาขึ้นไปนะครับ ก็จะดีมากเลยทีเดียว จุลินทรีย์ก็จะทำงานเร็วนะครับ ขยายตัวเร็ว โอเคแล้วครับ ความชื้นได้แล้วนะครับ เมื่อได้ผ้าแหล่มาแล้ว เฮาก็เอาผ้านะครับ ลงในถัง จุลินทรีย์ลงไปเลยครับ แล้วก็ห่อ เอาไปหมักไว้ เอาไปอบนะครับ อยู่ในโอ่งในถัง เรียบร้อยครับ จับชายเข้ามัดนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปอบกันในถัง นี่นะครับ ถังเราก็ใส่กระถาง แล้วก็เอาจุลินทรีย์ของเรานะครับ ลงไป ปิดฝา เป็นอันว่าจบขั้นตอนแรก ทีนี้เรามาติดตามเบิ่งเชื้อนะครับ ภายใน 3 มื้อนะครับ ถ้าเชื้อเดินดีเต็มนะครับ ถ้าเชื้อเดินเต็มนะครับ ขึ้นสปอร์สีขาวๆ อยู่ในนี้เต็มไปหมดนะครับ เฮาก็พร้อมที่จะเอาไปน็อก น็อกแล้วก็เฮ็ดแบบแห้งนะครับ สามารถที่จะเก็บไว้ได้นานนะครับ พอดีถังเอาไปหมัก ก็เลยเอามาไว้ ในตู้เย็นนะครับ ที่แกะอันนี้ออกแล้วเนี่ยนะครับ โอ้ย ฮ้อนนะครับ จะเห็นว่าสปอร์นะครับ ขึ้นเต็มเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ จะมีรานะครับ ขึ้นเต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะไปน็อกจุลินทรีย์จาวปลวกแบบแห้งนี่เพื่อเก็บไว้ใช้ เฮาบ่ต้องได้ไปขุดจาวปลวกอีกนะครับ ในการที่เฮาจะนำไปใช้ เฮาก็ต้องเอาไปหมักให้เป็นแบบน้ำซะก่อน แบบนี้เฮาจะเก็บได้โดนนะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติในการย่อยเศษซากวัชพืชต่างๆ นะครับ อยู่ในจาวปลวกนี้จะมีจุลินทรีย์อยู่สามกลุ่มนะครับ เฮาก็ได้แล้ว เฮาก็บ่ต้องไปขุดอีกนะครับ เฮ็ดแบบแห้งเก็บไว้ เฮาก็จะสามารถที่จะต่อเชื้อไปได้อีกนะครับ เชื้อเดินดีแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีความร้อนอยู่นะครับ เฮาก็จะไปน็อกด้วยการแขวนนะครับ ไว้ในร่ม ตากลมไว้จนแห้งนะครับ 2 ถึง 3 มื้อนะครับ 3 ถึง 4 มื้อนะครับ จนกว่าจะแห้งแล้วครับ เนี่ยนะครับ เฮาได้แล้ว เดี๋ยวไปเอาเชือกมัดแล้วก็แขวนเลยครับ ได้แล้ว อยู่นี่จะมีรานะครับ สีเขียว ราสีเขียวนี่จะเป็นกลุ่มไตรโคเดอร์มานะครับ ราจะขึ้นเต็มนะครับ เนี่ย เป็นสปอร์ขาวๆ นี่แหละครับ รอบข้าว นี่จะเป็นข้าวดิบนะครับ เป็นข้าวปลาย ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า เอามาเฮ็ดแห้งแล้ว เฮาก็เก็บไว้ได้ สามารถที่จะไปบดเป็นผงนะครับ บดเป็นผงแล้วก็บรรจุไว้ในซองที่มีนะครับ บ่มีอากาศเข้า แล้วก็ซีล หรือเป็นขวดโหลนะครับ เมื่อแห้งดีแล้วนะครับ พี่น้องเอาไปใส่ปั่นหรือว่าตำก็ได้นะครับ หรือจะเก็บไว้แบบนี้ก็ได้ เวลาเราต้องการจุลินทรีย์น้ำ เพื่อผลิตปุ๋ยหมัก หมักมูลสัตว์ หมักใบไม้ หมักฟาง หรือว่าใช้ในการเกษตรทั่วๆ ไปนะครับ ในการย่อยสลายตอฟางก่อนจะลงเฮ็ดนาปรังนะครับ เฮาเอาน้ำเข้า เฮาก็จุลินทรีย์จาวปลวกนี่ 10 ลิตรนะครับ ปล่อยไปตามน้ำ หมักไว้ 7 มื้อ เฮาจึงค่อยเฮ็ดเทือก นี่แหละครับ คุณสมบัติที่สุดยอดของเขา บ่ต้องซื้อครับ ในการที่จะย่อยฟาง ย่อยใบไม้ในการเฮ็ดปุ๋ยหมัก เดี๋ยวผมจะแขวนไว้ก่อนนะครับ สูงๆ ไปแล้วครับ ให้ถืกลม บ่ให้ถืกแดดนะครับ ถ้าถืกแดดจุลินทรีย์จะตายนะครับ ก็แขวนไว้สูงๆ ตากลมจัก 3 มื้อ เฮาจะค่อยเก็บนะครับ จุลินทรีย์เหล่านี้ ที่เฮาเฮ็ดไว้นี่ เพื่อใช้ในการเกษตรในครั้งต่อไป ในการหมักมูลสัตว์ หมักใบไม้ การเฮ็ดปุ๋ยหมักทุกชนิดนะครับ ที่จะไปย่อยซากพืชซากสัตว์